เฟิร์สจ้ะเริ่มเลยค่ะโปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับ
First Stage ค่ะยังไงคะ
ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมก็ครั้งนี้เป็นแฟนมีตเดี่ยวของผมครั้งแรกนะครับ มีชื่อว่า First Stage นะครับ There is no me without you นะครับผม
อ่ะตื่นเต้นยังไงบ้างคะเพราะเป็นครั้งแรกเลย
ครับ ก็ ตื่นเต้นสุดๆครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแฟนมีตที่กึ่งๆ ออกไปทางแนวมินิคอนเสิร์ตเบาๆ ไม่เบาหรอกจริงๆมันก็แรงมาก
อ่า
เพราะว่าเต้นเต้นค่อนข้างแบบเยอะมาก แล้วก็แบบมีโชว์เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมีเปลี่ยนชุดมีเล่นเกมมี talk คือเอาจริงๆผมเคยคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นแฟนมีตจะต้องแบบ talk เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือ เต้นเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ได้เพื่อนๆทางญี่ปุ่นทาง PSYCHIC FEVER มาแบบร่วมเป็น guest ด้วย
今回はファーストさんの初の自分のファンミーティングなので結構緊張していて、で、今回のファンミーティングは大体なんかそのファンミーティングのイメージはトークっていう感じじゃないですか。ですが今回はコンサートのパートが結構が多いなので、で、皆さんも参加してくださって本当にありがとうございます。
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อเพื่อนพูดไทยได้ด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนอยู่ไทยนานมากแล้วเราก็
อ่าอ่า
ตอนนั้นเคยมา
อ่ะให้ได้ลองหน่อย
อ่ะงั้นถามเลยถ้าอย่างนั้นถามเลยว่าทำไมตัดสินใจมาร่วมเป็นแขกเซอร์ไพรส์ของเฟิร์ส
ครับเพราะว่าที่ตัดสินใจอ๋อหมายถึงว่าถามเพื่อนใช่ไหมครับอ๋อไม่ถามผมไม่
ถาม ให้เรา
ถามเพื่อนหน่อย
โอเคโอเค
ถามเพื่อนถามเพื่อนถามเพื่อน
ถามเพื่อนถามเพื่อน
โอเค
ถามว่าทำไมถึง
ทำไมถึง
เดี๋ยวมันได้มาร่วมเป็นแฟนของเฟิร์ส
なんかその、なんかどうしてこのなんかファンイベントになんかゲストとして参加になったんですか？
ポンシュ Ryoga-Ren ครับ ファーストさんとは僕たち去年 New School Breaking っていうYouTube で配信している番組で一緒に活動させていただいたんですけども、そういったご縁もあったりで、今回は前回はその料理を作るっていう企画だったんですけど、今回は一緒にパフォーマンスをするということで、本当に僕たちすごく楽しみです。
ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะตอนปีที่แล้วเขาก็ได้มีรายการ New School Breaking ที่เคยได้ถ่ายทำงานด้วยกันมาแล้วค่ะแต่ว่าตอนนั้นนะคะเป็นการถ่ายทำแบบทำอาหารด้วยกันเฉยๆแต่ว่าครั้งนี้ค่ะได้มาทำการแสดงด้วยกันก็รู้สึกว่าแบบ ตื่นเต้นมากๆ
คน
เจนสับ
そうですね。このような形で、また一緒に、コラボできると、すごい僕たちとしても嬉しいですし、今回はパフォーマンスを一緒にするっていうことで、とても気合が入ってます。
ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกค่ะแล้วก็ครั้งนี้ค่ะด้วยความที่มันเป็นการแสดงค่ะเขาก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
อ่ะงั้นถามเขาต่ออีกว่าประทับใจอะไรในตัวเฟิร์สถึงได้แบบว่ามาร่วมงานกัน
なんかファーストさんに感動したところがありますか？
ファーストさんはダンスがとても上手です。で、僕たちこの前一緒にリハーサルをしたんですけど、本当に初めて合わせたのにもかかわらず、すごい僕たちも感動するぐらい、とても楽しく過ごすことができたので、本当にすごいなと思います。
โอ้
อยากจะได้แต่ก็เกิด
ค่ะก็คือเขาอะค่ะชอบที่คุณเฟิร์สเต้นมากเลยเขาบอกว่าคุณเฟิร์สเต้นเก่งมากแล้วก่อนหน้านี้เขาก็มีซ้อมด้วยกันค่ะแล้วก็แบบขนาดมาซ้อมด้วยกันค รั้งแรกค่ะกลับเข้ากันได้แบบเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ประทับใจมาก
โรมา
อ๋อ
อ๋อ
หล่อมากโอเคขอบคุณครับ
本当にパフォーマンスも素敵です。はい。
ๆค่ะหล่อด้วยแล้วก็แสดงดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอา เอาเฟิร์สล่ะครับได้เข้ามาร่วมเป็น
ครับ
guest ความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
รู้สึก ความรู้สึกแรกคือก่อนหน้านี้เราเคยร่วมงานกันในฐานะของเขาเรียกว่ารายการร่วมรายการทำอาหารกันครับแต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นเขาเต้นแต่เรารู้อยู่แล้วแหละอยู่ในใจว่าเขาเต้นเก่งมากๆแต่พอตอนที่มาร่วมงานกันครับตอนที่เป็น guest ที่เราได้ซ้อมกัน เต้นเก่งมากแล้วก็อย่างที่เขาบอกคือเข้าได้เร็วมากจะเป็นเพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยผมแล้วจริงๆผมรู้สึกว่าแบบ เขาค่อนข้างจะ enjoy ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ตอนมันเหมือนมันคลิกกันอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่แรกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเชิญเพื่อนเพื่อนมาร่วมเป็น guest ในการเต้นของเราครั้งนี้ด้วยก็น่าจะดีอะไรก็เลยแบบเชิญมา
อ่ะ
なんか最初、あ、さっきはなんかちょっとファーストさんの感想なんですけど、で、この前にもなんか皆さんと一緒になんかニュースクールベキンでなんか会って、で、その時もみんながとても楽しく雰囲気で、今回もちょっと出させてもらいたいなという気持ちもあって、皆さんのダンスもとってもうまいなので、この前もなんかRyogaさんが言ったのは、合わせるのが早くて、で、多分みんなの分もなんかみんなもうまいなので、それが理由じゃないですか。
うん。はい。はい。うん。
いやー、ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
<laughs>
โชว์ทั้งหมดของวันนี้เฟิร์สจะแบ่ง part โชว์เป็นยังไงฮะมันมีบอกโอ้เฟิร์สมีหลายอย่างมากที่เฟิร์สอยากทำในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆ เราจะเปิด mood มาด้วยเขาเรียกว่าความตื่นเต้นก่อนปลุกอารมณ์ทุกคนก่อนด้วยแบบด้วยเพลงสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มไปตาม mood อารมณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีช้าบ้างเร็วบ้างแล้วก็อาจจะมีคั่นด้วยการแบบ talk เบาๆมีพี่ๆแขกรับเชิญแล้วกันพี่อินทนนท์กับพี่ลี่ครับผมก็จะเข้ามาเป็นแขกรับเชิญในการแบบเขาเรียกว่าระหว่างที่เราเปลี่ยนชุดกันเพราะว่าแบบเราจะเปลี่ยนชุดกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันจริงๆก็มีเล่นเกมมีเขาเรียกว่าเจอกับแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไม guest เซอร์ไพรส์เธอเยอะขนาดนี้เฟิร์ส
เยอะเหมือนกัน <laughs> เอาจริงๆเยอะมากแต่เรารู้สึกว่ามันเป็น fan meet ครั้งแรกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจัดเต็มไปเลยเพราะว่าจริงๆ fan meet ไม่ได้จัดกันง่ายๆและอีกอย่างเป็น fan meet เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบให้อะไรแฟนคลับได้แบบเต็มๆในครั้งเนี้ยเราก็อยากจะให้แบบเต็มที่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจริงๆไปงานตื่นเต้นขนาดไหน
สุดๆครับจริงๆเมื่อคืนซ้อมกันดึกมากถึงประมาณตีสามครึ่งเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยครับ
อืม
ใช่ก็มีทั้งแบบ run through แล้วก็ทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าพร้อมมากๆครับผมแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกประหม่านิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าน่าจะ ไหลๆไปก่อน
อ่า
ผิดถ้าผิดอะไรอย่างงี้ก็ขออภัยด้วยนะครับขออภัยไว้ก่อน
นอกจากแขกรับเชิญแล้วเห็นเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับแฟนๆอีกด้วย
เฮ้ยจริงเหรอครับเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ก็
เดี๋ยวก็ได้เพราะเดี๋ยวต้องสับเ
เดี๋ยวหวังว่าจะต้องอยากให้ทุกคนรอดูแล้วกันว่าในงานในคอนเสิร์ตอย่าเรียกว่าคอนเสิร์ตจะเรียกว่า fan meet ขนาดย่อม
อ่ะ
fan meet คอนเสิร์ตขนาดย่อม ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าข้างในจะเป็นยังไง ซึ่งผมว่าทุกคนน่าจะชอบ ครับผม
โอเคงั้นฝากเลย
ฝาก
ครับผมก็ฝาก fan meet เดี่ยวของเฟิร์สครั้งแรกด้วยนะครับ กับ First Stage There is no me without you นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆ PSYCHIC FEVER ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่มาร่วมเป็น guest ในครั้งนี้นะครับผมก็ถ้าใครไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มาก็ยังไงรอติดตามในโซเชียลได้นะครับ อยากจะบอกว่าสนุกอย่างนี้เลยสนุกอย่างแน่นอนครับผมครับฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ะ
ะ
รับ
ขอบคุณครับ